สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดู MITSUBISHI Space WAGON ค่ะ แล้วว่าระหว่างตัว GT กับ GLS เนี่ยมันต่างกันยังไงค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะตัว GLS ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นทรงหรูหราค่ะ ส่วนตัว GT นะคะ กระจังหน้าจะเป็นทรงสปอร์ตค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ตัว GLS จะไม่มีซุ้มล้อค่ะ ส่วนตัว GT จะมีซุ้มล้อค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 เท่ากันค่ะ สำหรับด้านหลังตัว GT นะคะ ไฟท้ายจะเป็นทรงสปอร์ตค่ะ ไฟทับทิมค่ะ และกันชนจะมีไฟท้ายด้วยค่ะ ส่วนตัว GLS ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นทรงหรูหราค่ะ กันชนไม่มีไฟท้ายค่ะ สำหรับภายในตัว GLS นะคะ จะเป็นภายในสีเบจค่ะ ภายในลายไม้ค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ ลายไม้หุ้มหนัง จอ CD ค่ะ หัวเกียร์จะเป็นลายไม้ค่ะ ส่วนที่นั่งด้านหลังตัว GLS นะคะ จะเป็นสีเบจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจอกลางจะเล็กกว่าตัว GT ค่ะ สำหรับภายในตัว GT นะคะ ภายในจะเป็นสีดำค่ะ มือจับด้านในจะเป็นเคฟลาค่ะ แป้นคันเร่งเบรกที่พักเท้าจะเป็นสแตนเลสค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ จอ CD ค่ะ ส่วนหัวเกียร์จะเป็นอลูมิเนียมแนวสปอร์ตค่ะ ที่นั่งด้านหลังตัว GT นะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ ส่วนจอกลาง จะมีขนาดใหญ่กว่าตัว GLS ค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย